สำหรับท่านใดที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แคทแนะนำให้ทำสูตรนี้เลย เพราะว่าแคททดลองทำแล้วไม่ว่าจะเป็น ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะ สายสวนอารมณ์ดีนะคะ เวลานี้จะ6โมงเย็นแล้วจ้า ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ ปกติแสงแดดต้องส่องมาด้านนี้นะคะ วันนี้แคทพาทุกคนมาติดตามผลงานนะคะ สูตรน้ำหมักพุงปลาที่แคทหมักให้ทุกคนดูล่าสุดชุดนี้นะคะ เริ่มเป็นสีแดงที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้อายุเพียงแค่ 6 วันเท่านั้นเองนะคะ แคทก็พาทุกคนมาติดตามผลงาน จริงๆ อยากจะพาทุกคนมาดูตั้งแต่ 3 วันแรกนะคะ 3 วันแรกนี่เขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วเรื่อยๆขึ้นมา แล้วก็วันที่ 5 ก็เริ่มชัดขึ้นมาเรื่อยๆ วันนี้วันที่ 6 นะคะ เมื่อเช้าฝนตกแล้วก็ช่วงเที่ยงมีแสงแดด วันนี้สีเขาเป็นสีแดงน้ำตาลที่ชัดเจนมากๆนะคะ แคทจึงถือโอกาสพาทุกคนมาดูนะ วันนี้อากาศเย็นนิดนึงนะคะทุกคน เย็นเฉพาะแคทนี่แหละเพราะว่าแคทไม่สบายนะ เมื่อวานทำงานหนักไปหน่อย เมื่อวานไป ถางหญ้าให้กับต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ กลายเป็นว่าตัวเองป่วยเลยนะ ทำงานหนักเมื่อไหร่ป่วยทันทีเลยนะคะ ก็วันนี้พาทุกคนมาติดตามผลงานชุดนี้นะคะ เป็นสูตรทำหัวเชื้อจากน้ำหมักพุงปลาที่บวกกับผงชูรสเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับคนที่ตามคลิปผลงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะรู้ว่าสูตรน้ำหมักพุงปลาสูตรนี้ทำอย่างไร ถ้าจำไม่ได้สอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แคทจะส่งลิงก์ให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆนะคะ ว่าสูตรน้ำหมักพุงปลาแต่ละขวดของแคทนั้นสีอ่อนเข้มต่างกันอย่างไรนะคะ ปกติเราทำแต่ละครั้งนะคะ สีมันก็จะไม่เสมอกันทุกครั้งไปนะคะ บางขวดก็เป็นไวบางขวดก็เป็นช้า แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องรอให้ครบ1เดือนและ2เดือนขึ้นไปอยู่ดีนะจ๊ะ ค่ะด้านหน้าของทุกคนก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าแต่ละขวดนั้นสีเข้มสีอ่อนค่อนข้างแตกต่างกันนะจ๊ะ ในขวดแรกเลยนะคะ ขวดแรกสุดที่แคทเรียงให้ทุกคนได้ดูเป็นน้ำล้างคาวปลาของปลาปิ่นแก้วนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ฝาสีฟ้า ขวดขนาด 1.5 ลิตร เป็นอาหารที่เราทำน้ำหมักพุงปลาผสมผงชูรสนะคะ ก็ทำออกมาจำนวน 10 ขวดนะคะแล้วก็ที่เหลือที่สีเข้มมากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นน้ำล้างคาวปลาของเลือดปลาโอกับเกลือนั่นเองนะจ๊ะ จะสังเกตเห็นว่าสีเขาค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ การทำน้ำล้างคาวปลากับเกลือนั้นสีก็จะออกไปทางแดงน้ำตาลที่ออกไปทางอมแบบอมดาร์กช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเกลือก็ได้ แล้วก็สำหรับเลือดปลานะคะ คือขวดที่เป็นปลาโอนั้นเลือดปลาเขาค่อนข้างสีสวยมากๆ ก่อนที่แคทจะเขย่า สีจะออกแบบแดงทับทิมแดงอมชมพูเนาะ ด้วยความที่เป็นเลือดนะคะ เขาก็จะมีธาตุเหล็กค่อนข้างสูงนะคะ สีของเขานะคะก็จะเหมือนกับเลือดที่เราแบบนึกถึงเลือดไก่ <laughs> เลือดไก่เลือดหมูที่เป็นก้อนๆนะคะ เมื่อนำไปต้มมันก็จะเป็นก้อนออกเป็นสีน้ำตาลดำอะไรประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของเลือดสีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ แต่เราก็ต้องรอให้เขาครบ1เดือนนะคะ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสำหรับสูตรน้ำหมักพุงปลาของแคทในวันนี้นะจ๊ะ อายุเพียงแค่6วันเท่านั้นเองนะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆเริ่มเป็นมาทีเรื่อยๆ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นดีแล้วนะจ๊ะ ก็รอให้เขาครบ1เดือนเนาะ มันจะมีอยู่1ขวดนะคะ นี่ขวดนี้ มีความอมเขียวก่อนที่แคทจะเขย่านะ ช่วงก่อนที่แคทจะเขย่าเนี่ยเขาจะมีความเป็นสีเขียวระเรื่อระเรื่อนะคะสำหรับขวดนี้ถ้าแคทจำไม่ผิดนะจ๊ะ ที่เข้มๆนี้นะคะ ที่แคทชี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นขวดนี้นะคะ ที่ออกอมเขียว แล้วก็มีแดงน้ำตาลชัดเจนอยู่3ขวดนะคะก็มีขวดนี้1ขวด ขวดนี้ขวดที่2แล้วก็ขวดนี้ขวดที่3นะคะที่เป็นแดงน้ำตาลที่ชัดเจนมากๆส่วนที่เหลือนะคะเขาก็ทยอยเป็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะครบ6วันนี้ก็ถือว่าเป็นทุกขวดแล้วนะคะ เมื่ออายุครบ6วันสีเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเมื่อครบ10วันสีเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง15วัน20วัน1เดือน2เดือนนะคะสีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะยังไม่นิ่งจนกว่าอายุของเขาจะครบ1เดือนนะคะพอครบ1เดือนสีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว อายุ1เดือนแคทนิยมนำไปทำปุ๋ยหมักนะคะก็ใช้ย่อยปุ๋ยหมักได้ดีเพราะว่าตัวแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์มันจะยังคงเหลืออ่อนๆแต่ก็ยังไม่หมดไปซะทีเดียวนะคะสำหรับสูตรนี้นะมันก็จะไปช่วยย่อยปุ๋ยหมักได้ดีนะคะเราก็สามารถนำไปย่อยปุ๋ยหมักได้เนื่องจากปุ๋ยหมักนั้นเราก็ต้องนำไปหมักต่อจนครบ1เดือน2เดือน3เดือนนะคะยังไม่สามารถนำไปใช้งานได้ดังนั้นหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่อายุครบ1เดือนเหมาะแก่การทำปุ๋ยหมักมากๆอันนี้คือ ในส่วนของแคทเองนะจ๊ะสำหรับท่านอื่นแคทไม่ทราบนะ และอายุเท่าไหร่เราควรนำไปใช้กับพืชก็คือ2เดือนขึ้นไปนะคะแคทจะนิยมนำไปใช้กับพืชเนื่องจากก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่อยู่ในตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็เบาบางลงมากแล้วนะคะเท่าที่แคททดลองทำดูเนี่ย2เดือนขึ้นไปถือว่าใช้ดีมากๆกับพืชนะคะ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาติดตามผลงานหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรน้ำหมักพุงปลาบวกกับผงชูรสนะจ๊ะ เริ่มเป็นดีแล้วทีนี้เราก็รอให้เขาครบ1เดือน2เดือนจึงนำไปใช้งานนะจ๊ะ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสูตรดีๆที่แคทพาทุกคนมาติดตามผลงานในวันนี้เนาะสำหรับท่านใดที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแคทแนะนำให้ทำสูตรนี้เลยเพราะว่าแคททดลองทำแล้วไม่ว่าจะเป็นพุงปลารสดีพุงปลาผงชูรสนะคะก็ให้สีออกมาที่ค่อนข้างสวยทีนี้เราก็ต้องรอให้เขาครบอายุ1เดือน2เดือนนะจ๊ะจึงนำไปใช้งานตามขั้นตอนที่แคทบอกไว้นะคะว่า1เดือนใช้กับปุ๋ยหมัก2เดือนใช้กับต้นพืชนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะ เสียงไม่มีแล้ว